ตำนานเพลงลูกทุ่งยุค90กินข้าวกับน้ำพี่สีจ้าจิ้งด้ษฐ์ในสวนพูดถึงแม่พองแล้วก็ต้องพูดถึงอีกท่านหนึ่งครับอ๋อไวพดอ้าวอาวพดเพชรตะพุธเฮ้ยไวไวพัดเพชรศพลัดไวพดเพชรศุภันเฮ้ยถูกแท้าตำรวจไอ้เวรตำรวจตลกตลกเนี่ยมักจะเอามาเล่น ตักแตงโยงโยผูกโบทัดดอกจังปะ่ายนะอาคนนี้นี่ผมบอกเลยครับหนึ่งในใจครับเพราะว่าแค่ชื่อแกผมก็อ่านผิดนะครับอ่านว่าเทลินพบกับรายการวัยรุ่น90ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา7.30นาฬิกา30นาทีห้ามพลาดนะครับ